เอามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอยู่ในโซเชียลมีเดียนะฮะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยมาจากโพสต์ของทนายอนันต์ชัยชัยเดช
ครับ
นะครับทนายความชื่อดังเนี่ยนะครับก็บอกว่า มันมีลูกความของแกนะครับชื่อว่านายจ่อเฮงนะฮะเป็นนักธุรกิจชาวเมียนมานะ
อืม
นักธุรกิจชาวเมียนมาคนนี้นะฮะมีอาชีพค้าขายน้ำมันขนส่งน้ำมันกับบริษัทปตท.ที่ไทย
ครับ อืม
นะครับก็คือ เป็นเรียกว่าจอยเวนเจอร์กันอะเป็นธุรกิจร่วมทุนกันก็คงเอาปั๊มปตท.เนี่ยเปิดที่พม่า
อ่า ครับ อืม
ฝั่งแล้วก็ ฝั่งเมียวดีนะแล้วก็
อ่า
มีการเอาเงินมาฝากอะไรต่างๆที่ฝั่งไทยเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เมียวดีพม่าเนี่ยธนาคารมันปิด
ครับ อืม
นะฮะเขาก็เลยให้ลูกน้อง2คนนะฮะตั้งแต่วันที่7เมษายนนะให้ลูกน้อง2คนนะขับรถเอาเงิน16
ครับ
ล้าน5แสนบาทเข้ามาในประเทศไทย
อืม
นะครับเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะเอามาฝาก ที่ธนาคารกสิกรไทยเทสโก้โลตัสอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
กสิกรไทยครับ
นะครับก็ปรากฏว่า ไอ้เงินเนี้ย16ล้านเนี่ยเอามาฝากเพื่อที่จะเป็นค่าชำระหนี้ค่าน้ำมันให้กับปตท.ของไทย
ครับ
ปรากฏว่าพอขับเข้ามาในไทยฮะเจอตำรวจทางหลวง4นายเข้าจับกุม
อืม
ได้ที่วงเวียนพระพิฆเนศที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะก็อยู่ในท้องที่สภ.แม่สอดนี่แหละนะครับเป็นตำรวจทางหลวงจับนะฮะ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าพอจับปุ๊บลูกน้องก็โทรรายงาน นายจ่อเฮงนะที่เป็นนักธุรกิจที่เป็นลูกพี่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ลูกพี่ก็บอกว่าอ่ะก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวประสานงานให้ละกันนะว่าให้ทางญาติที่กรุงเทพเนี่ยให้ทางญาติที่เมืองไทยเนี่ย
อืม
ฝั่งไทยเนี่ยแม่สอดเนี่ยประสานงานให้อะไรต่างๆแต่ลูกน้องบอกว่า ทางตำรวจเขาเรียก5กิโลกรัม
อืม
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ พูดแค่นี้ฮะตำรวจเรียก5กิโลกรัมแต่ยังตกลงกันไม่ได้
ครับ
นี่ฮะจน 3 ทุ่มครึ่งฮะ จ่อเฮงก็เลยบอกให้ผู้ที่ประสานงานที่ฝั่งไทยเนี่ยเดินทางกลับมาก่อน
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะติดกฎหมายเคอร์ฟิว
อืม
กลับมาพม่าก่อน จนวันรุ่งขึ้นวันที่8เมษายนคือเมื่อวานครับ
ครับ
11 โมงเช้าแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้ก็เลยเป็นห่วงลูกน้องทั้งสองคนแล้วก็เงินสดที่ถูกยึดไปด้วยนะครับคุณอนันตชัยที่เป็นทนายความนะฮะก็ได้รับการว่าจ้างให้ทำคดีนี้นะฮะก็เลยเดินทางมาก็มาบอกนะครับบอกว่าเรื่องนี้ถ้าจะทำแม่งแล้ว
อืม อืม
เหมือนกับว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะ
อืม
การจับกุมได้เนี่ยต้องส่งท้องที่คือสภ.แม่สอด
ครับ
นะครับ ก็เลยมาลงประจำวันไว้เมื่อวานนี้ครับให้นายจ่อเฮงเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันไว้นะครับว่ามีตำรวจทางหลวง4นายจับกุมลูกน้องตัวเองนะครับพร้อมกับเงินสด16
อ่า ครับ
ล้าน5แสนบาทที่จะเอาไปจ่ายปตท.
อืม
นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าไอการบอกว่า ขอ5กิโลเนี่ยเรียก5กิโลกรัมเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเรื่องนี้แยกเป็น2ส่วนนะครับเรื่องการนำเงินเข้ามาเนี่ยนะเป็นความผิดทางด้านศุลกากรอะไรต่างๆเนี่ยก็ว่าไปนะครับแต่ว่ากรณีที่เหมือนกับว่าเรียก5กิโลกรัมเนี่ยจะเข้าข่ายประพฤติมิชอบหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะก็จะต้องตรวจสอบกันอันนั้นอีกคดีหนึ่ง
ครับ อืม ครับ อืม
ก็จะรวบรวมหลักฐานไปยื่นให้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทฮะประธานกรรมาธิการปปชนะฮะแล้วก็จะเข้าร้องเรียนกองปราบเพื่อเอาผิดตำรวจชุดจับกลุ่มด้วยนี่
อืม อืม
เป็นเรื่องฮะ
อันนี้มันเมื่อวานที่รายละเอียดที่เห็นปรากฏนี่ก็จะมีในส่วนของ พลตำรวจ โทสุทินเนี่ยทรัพย์พ่วงเนี่ยผบชกเนี่ยผู้การตำรวจสอบสวนกลางเขาก็สั่งนะเมื่อวานสั่งให้เอานำคดีเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
มาที่กองปราบ แล้วก็มาขยายเส้นทางการเงินเพราะว่าเมื่อวานเห็นรายละเอียดว่า ในส่วนของการสอบสวนเนี่ยทางสอง ลูกจ้างชาวพม่าเนี่ยที่ถูกจับยึดพร้อมเงินเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถนำหลักฐานมาแสดงได้ตำรวจก็เลยนำเข้ามาเพื่อมาขยายผล ครับ
ก็เป็นสองฝั่งนะ
ใช่ครับ
ทางนั้นก็บอกว่าเป็นเงินที่ทำธุรกิจแล้วก็จะมาฝาก
ครับ
นะ
อ่า
อีกฝั่งก็บอกว่า หาหลักฐานไม่ได้
ใช่ทีนี้ก็เลยเบื้องต้นเห็นว่าดำเนินคดีตามไอ้เรื่องระเบียบพรกศุลพรบศุลกากรนั่นแหละครับ
นะ นะครับ
ใช่
ตามต่อแล้วกันนะครับ